ค่ะ
รายงานตัวเลขอุบัติเหตุในช่วง
ค่ะ
7 วันอันตรายนะคะ วันนี้ก็วันที่ 6 นะคะ ก็มีผู้เสียชีวิตแล้ว 229 ราย และบาดเจ็บ 3,172 ราย และสาเหตุหลักๆ ก็ยังมาจากเรื่องของการเมาสุราแล้วขับนะคะ ที่เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุค่ะ โดยในช่วง 7 วันอันตรายนะคะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายนเนี่ยนะคะ เกิดอุบัติเหตุทั่วประเทศรวม 2,932 ครั้ง มีลดลงจากปีที่แล้วนะคะร้อยละ 8.89 บาดเจ็บ 3,172 ราย ลดลงจากปีที่แล้วร้อยละ 9.42 มีผู้เสียชีวิต 229 ราย ลดลงจากปีที่แล้ว 77 ราย หรือร้อยละ 25.16 เฉพาะเมื่อวานนะคะว่าเมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ยนะคะ เกิดอุบัติเหตุทั่วประเทศรวม 348 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 41 ราย ได้รับบาดเจ็บ 386 ราย จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมมากที่สุดก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช รองลงมาก็คือจังหวัดเชียงราย นครสวรรค์ จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดก็คือจังหวัดนครสวรรค์ รองลงมาก็คือกรุงเทพมหานครและพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสูงสุดนะคะ นครศรีธรรมราช สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุร้อยละ 31 เมาแล้วขับค่ะ ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์และรองลงมาก็คือรถปิกอัพนะคะ จะเห็นได้ว่าในแต่ละปีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุไม่แตกต่างกันเลยก็คือการเมาสุราและขับ และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์อยู่เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ